จ้ายายแดงก็มาออกกำลังกายอีกแม่เนาะจ้ามา หม้องเก่านะจ้า แต่ว่าตอนนี้ยายแดงเดินเอาจ้ะ เดินออกกะ บ่ฮ้วยไปไสก็ เลยมาออกกำลังกายกับพี่น้องเราเด้อจ้ะเนาะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่เนาะค่ะเนาะ อันน่ะ FC ที่น่าฮักของยายแดงเนาะจ้า แดงมาออกกำลังกาย มาเด้อจ้าออกกำลังกายกับยายแดงเนาะจ้ะเนาะ จ้า แต่ก่อนยายแดงมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็บ่เคย มาเดินเนาะจ้ะเนาะมีแต่ เฮ็ดงาน ค่ำค่อยกลับบ้านจ้ะ ตอนเช้าก็ไปแต่เช้าแต่ตอนนี้ยายแดงเช้าเฮ็ดงานก็เลยได้ออกมาเห็นหั้นเห็นนี่เนาะค่ะเนาะ ก็กองงานอีสานได้เด้อจ้าเด้อ พี่น้องก็ได้ เสียงรถค่ะ รถบนทางด่วน กองก็อีสานนะจ๊ะเนาะ ไว้ไปถ่ายอัน รถไฟ ให้พี่น้องเบิ่ง ก็ มีหม้องนั่งค่ะ บ่กล้านั่งเนาะค่ะเนาะ คนก็หลายๆแต่มื้อหน้าก่อน ไปถ่าย หาหม้องนั่งดีๆเนาะจ้ะเนาะ จ้าก็คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดพี่น้องคิดฮอด FC เบิดทุกคนบ่ได้กินข้าวบ่สะดวกที่กินค่ะ เพราะว่าในห้องก็มีคน หลานคนหนึ่งก็เข้ากะหลานคนหนึ่งก็ หลายๆคนนะจ๊ะเนาะ ได้กินยามมื้อเว็นที่ก็เขาก็นอนอยู่นะจ๊ะก็เลยมาออกกำลังกายให้พี่น้อง เด้อยายแดงกลับบ้านนี่ไปกินข้าวจ้ะ ข้าวกับพี่น้องเรา ก็คิดฮอดพี่น้องเบิดทุกคนจ้ะ ก็ ยายแดงก็ขอให้พี่น้องเราทุกคนนะจงอยู่ดีสบายทุกคนเนาะค่ะเนาะ ทำ YouTube ก็ให้สมปรารถนาทุกคนเด้อจ้าเด้อ คุณพระคุ้มครองหมดทุกคนเนาะจ้าเนาะ อันของเล่นเด็กน้อยก็เป็นรูปช้างค่ะเนี่ย ก็เป็นทางขึ้นโอ้ยยายแดง แต่ก่อนยายแดงเป็นคนน้อยก็บ่เคยได้เล่นหรอกค่ะ เป็นทางขึ้น อันนี้ก็ทางขึ้นอีกไหมเนาะค่ะเนาะว่าทางลงอันนี้พอขึ้นไปก็ตะลุดลงมาแล้วจ้ะ ยายแดงเป็นเด็กน้อยบ่ได้เล่นดอกก็บ่กล้าเล่นคือเก่านั่นล่ะ <laughs> เพราะว่ามัน นี่ก็เป็นอุโมงค์เนาะค่ะ อุโมงค์เด็กน้อยไปไล่ลงมาตะลุตะลุลงมาเนาะจ้ะอันนี้ก็ลงมาคือเก่าจ้ะนะ ก็ไล่ลงมาตรงนี้เนี่ย เป็นอุโมงค์ไล่ลงมา มีห้องออกกำลังกายเยอะแยะนะคะนะ ยายแดงมักเล่นตัวนี้ก็เล่นก็บ่เท่าใดแล้วค่ะโยกบ่ไหว นะจ๊ะ เล่นเยอะแยะ นี่เป็นจักรยานค่ะเนี่ย อันนี้ยายแดงมักนั่งตัวนี้ค่ะ มันนะ อันดีค่ะ จ้าจักรยานก็มี3ตัวนะจ๊ะนั่นนะ นี่ก็ เล่นอีกไหมจ้ะ ออกกำลังกายจ้ะ นี่ตัวหนึ่ง วันนี้เป็น เก้าอี้นั่งเนาะค่ะโยกไปโยกมา จะแดงนั่งเบิ่งละเวียนหัวจ้ะ จ้าก็ ไว้จบไปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า จะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้า คิดฮอด FC เบิดทุกคนเนาะจ้าเนาะ จ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ